ดีครับวันนี้เช่นเคยนะครับ ร้านเลื่อยยนต์กระทิงดำนะครับของเรานะครับ เอา เลื่อยยนต์กระทิงดำรุ่น 6000S นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ เอามาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แล้วท่อนท้ายๆคลิปก็จะมีรีวิว การตัดให้ดูด้วยนะครับ จากลูกค้าที่ ซื้อไปแล้วก็ใช้งานจริงนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 6,000 มี 2 สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีเขียวกับสีดำ โฉมใหม่ปี 2025 เลยนะครับ อุปกรณ์เดิมๆ 1 ชุดนะครับ บาร์ 11.5 พร้อมโซ่แล้วก็ชุดเครื่องมือนี่นะครับ กรองแห้งลานสตาร์ทดึงเบาสเตอร์แหวนนะครับ ท่อ2รูคู่แรงไม่อั้นนะครับ มีเกมองน้ำมันใช้น้ำมันเบนซินผสม 2 ทีนะครับ แล้วก็มีช่องเติมน้ำมันหล่อโซ่ด้านหน้านะครับนี่นะครับ อุปกรณ์ก็มีโซ่กับบาร์ 11.5 พร้อมชุดเครื่องมือไปถึงประกอบใช้งานได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวท่อนท้ายผมจะใส่คลิป เป็นรีวิวการตัดให้ดูนะครับ โอเคนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ของแท้ของแท้โอ้เดี๋ยว